โอ้ห่อนหลายพี่น้อง มีมาแต่งกิ่งมันนะครับ พอดี ต้น มัน นะครับหัวมันลอยนะครับก็เลยถอน ย่านไก่จิกนะครับ มาเบิ่งกันว่ามันหัวใหญ่ส่ำใดนะครับระยองเจ็ดสองอายุหกเดือนนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับแซ่หิ้วมิกฟูเวทถ้าเบิ่งเบิ่ง หัว เงานี่สิได้จักหัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดสิบแปด สิบแปดสิบเก้าหัว โอ้ ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ นะครับมื้อนี้นะครับเกษตรเพื่อชีวิตนะครับพาพี่น้องมา เขาป่าบ้านอีกมือนึงครับหลังจากถึงวัน นะครับ ถ่ายคลิปไปแล้วนะครับ มาแต่งลำมันครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบแปด สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ มาแต่งลำมันแต่ที่นี่ มันที่ผมถ่ายคลิปครั้งที่แล้วแล้วครับ น้ำมันโศกมากครับ มันก็เห็นหัวเป็นอย่างนี้แหละครับนี่ หัวมันขึ้น ก็เลยสิถอนอันตัวที่เป็นหัวนะครับ ไปขายก่อน นะครับก็ตัดลำ แต่งกิ่งน้ำ นะครับแต่งกิ่ง ให้มันเหลืออยู่สองต้นนะครับ ต่อต่อต่อเงา โอ้ห่อนหลายพี่น้องมือนี้ แดดคักแดดเนี่ยคือสิแดดอีกสองมือ เดี๋ยวอีกสองมือก็ต่อไปก็คือสิ มีฝนมาให้พี่น้องเกษตรกร ชาวไร่ชาวนาได้ น้ำ นะครับได้น้ำใส่เขากัน นะครับหลังจากที่แต่งกิ่งไปแล้วนะครับนี่ ก็อยู่ประมาณสองเดือนแล้วครับให้มันถึงเดือนตุลาพุ่นละ จังสีถอน เพราะว่าต้นก็ยังบ่ทันแก่ปานใดคันสิเอาไป ปลูกก็ปลูกได้ครับนี่ ตัวที่ผมตัดไปแล้วก็สิเอาไปปลูกอีกให้หนึ่งแหละครับแต่ว่ามันมันบ่พอขาย คันสิตัดไปขายกับเพิ่นก็คือสิว่าอ่อนโพด ก็บ่บ่ตัดบ่บ่เอานะครับเพราะว่ามันหกเดือน อายุกำลังกระปลูกกระปลูกได้ครับ เลย มองนี้เป็นร่องน้ำครับนี่ ก็เลยถอน ว่าเบิ่งหัวมัน หกเดือนครับนี่ มันหกเดือน เอ้ย หัวเหนียวใหญ่ก็มีแล้วครับ นี่แขนผม ใหญ่ซ้ำแขนผมก็มี ครับ ใหญ่ซ้ำแขนนี่โอ้ตัวนี้ยกแห้ง โอ้หนักครับ ระยองเจ็ดสองครับ สาเหตุที่มันใหญ่ปานนี้ก็อาจสิ เป็นน้ำ ปุ๋ยน้ำแหน่เป็นน้ำดินนะครับปุ๋ยนี่ผมใส่ ใส่ เทือเดียว ทางใบกะเทือเดียวครับ ทางใบกะสีเทือเดียวตั้งแต่หูละสามเดือน สามเดือน กลับมาเบิ่งทางผีเบิ่ง นะครับนี่ ระยองเจ็ดสองเลยนี่ พี่น้อง หกเดือนนี่ก็พอถอนแล้วเด้ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าบ่ท่านได้วัดแปลงมึงครับว่ามันสิได้หลายได้น้อยสมัยนี้โอ้ตัวหัวใหญ่ หัวใหญ่ครับตัวนี้ นี่ก็พรวนน้ำ โอ้ตัวใหญ่กว่าแขนผมนี่ ตัวใหญ่ครับ อีกอย่างนึงก็ยานมันเน่าครับมันก็มี ตัวใดที่มันอันนี้ก็หัวหัวเน่าก็มีครับหัวเน่าหัวหนึ่ง แต่ว่าน้ำมันน้ำบ่ขังครับแป้งนี่มันน้ำสิโศกลงไป ผมสักลองให้มาจากข้างบนไหลมาแล้วก็ ถ้าผีเป็นโต ตัดหัวหล่องครับ ตอนแรกว่าสิบ่ให้เพิ่นตัดหัวหล่องนะมาบอกบ่ท่านเพิ่นตัดแล้วก็เลยปลูกไป ก็คือสิได้ถอนแล้วครับนี่ ฟังที่ผมปลูกประมาณความห่างประมาณ สี่สิบ สี่สิบเซนนะครับสี่สิบห้าสิบเซนประมาณนี้ หัวนี่สานกันอยู่เลยนะครับนี่อู้ถอนถอนบ่ได้มันต้องใส่แมคโครถอน ครับ แถวนี้หัวใหญ่อยู่ก็สิถอนไปขายพ่อ ให้ แถวนี้มันสิบ่เน่านะครับมันสิบ่ถ้าหนาเดือนกันยานี่ฝนคือสิ เร่ง ก็สิป้องกันไว้ก่อนนะครับดีกว่าสิปล่อยไก่จิกนะครับ ไก่จิกกินกับบ่ได้อีก ก็ถอนไปขายก่อนครับกิโลสองบาทหกสิบแล้วครับตอนนี้ ป้าพี่น้องมาเบิ่งนะครับ นี่บ่มีหยังหลาย บ่มีคลิปบ่มีสาระมีหยังหรอกครับแต่ว่า พามาเบิ่ง แปลงมัน ที่แต่งกิ่งไปนะครับ ผู้ใดได้แต่งกิ่งแบบนี้ก็ บัดเวลา ช่วงตัด ถอนกะ ต้นกะสี งามแน่ละครับ ปีที่แล้วก็แป้งนี่แหละผมตัด แต่งกิ่ง นะครับเดี๋ยวรอเบิ่งว่าแต่งกิ่งเสร็จแล้วขันยางง่ายๆก็อาจสิเอาศูนย์ศูนย์หกศูนย์มาใส่ตืมไปอีก จักถงหนึ่งนะครับ ตัวนี้ประมาณไล่สามงานแป้งนี่ คิดดูถือเบิ่งว่ามันสิ อันเรื่อง เพิ่มแป้งเพิ่มน้ำหนักนี่คือเพิ่มแน่นอนแหละครับถ้าใส่ปุ๋ย สิลองใส่เบิ่งอีกจักถุงหนึ่ง นะครับให้มันได้หลายๆใส่หลายได้หลายเพิ่นว่านะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นำเนี่ยแหละครับเด้อนะครับเกษตรเพื่อชีวิต กับคุณครูไพโรจน์ครับอ่ามื้อนี้ บ่มีหยังหลายครับ ฮ้อนหลาย ถอนมันก็เลยคิดฮอดพี่น้อง นะครับฝากกดติดตามนำเนี่ยแหละครับเด้อ สิได้ บ่พลาดคลิปดีๆนะครับ ช่วงนี้เขาป่ามันอาทิตย์หน้าก็อาจสิได้ลงหน้านะครับถ้าฝนมา ครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ ลาพี่น้องไปก่อนนะครับ มีสาระ ดีๆที่หลังจิมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีกทีหนึงนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ